ผม มื้อนี้พายายบัวพันธุ์เข้าหาสมุนไพรอยู่โคกอยู่ป่าพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ทรมานขนาดมื้อนี้ ทางทรหดขนาดพี่น้องมื้อนี้ ไปพี่น้อง ทางทรหดพี่น้องมื้อนี้ ไปจนตะคริวกินขาพี่น้องเอ้ย จนว่าบ่อยากได้ยายบัวพันธุ์ แกงกระสอบน้ำมาพี่เด้อ คนอ้วนพี่น้องมันเลยย่างยาก
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โยนกระสอบมา ไหวบ่ ระวังล้มเด้อ ระวังล้มเด้อ เออ กระสอบมา เลิกเด้อ ไป ย่าง มื้อนี้ทรหดพี่น้องมื้อนี้ วันนี้มาเอาสมุนไพรทรหดจังเลย ออกมาจากป่าแล้ว ไป เดินทางกลับบ้าน ได้อยู่สี่ห้าต้นพี่น้องเอ้ย เข้าโคกเข้าป่าแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เอาพวกรถไถมาพี่น้อง โอ้โห รถไถมาพวก นั่น ทางนี้หิ้วถุงน้ำแข็งเมือ ทางนี้ พุทธมาตนาพี่น้อง มาตนาบ่ มาตนาบ่ ลูกน้องก็เห่าขนาดลูกพี่ บ่เคยเห็น เข้ามาบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย เข้ามาบ้านเพิ่นรถ บ่เคยมาพี่น้อง มาเลยยากจังหน่อย ชนบทบ้านนอกคอกนา สบายแต่งัวพี่น้องนี่ สบายแต่งัว ไป <laughs> โอ้ย เพื่อสิได้
ไลฟ์สดไปพร้อมสิ
<laughs> เออ ได้ห้าหกต้นพอดีเอาไปปลูก